ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วย ป่ะไปดูคลิปกันได้เลย ไม่ตัง ขอกราบสวัสดีโอ้ยแหลก
โอเคไป
ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่ในเกมโอ้ยแหลกอีกแล้วโอเค ก็อยู่ในเกม Free Fire นะฮะอืมใช่ คือ <laughs> ลงเกมช้าเหลือเกินไม่เป็นไรมา วันนี้ก็มาอยู่กับ มาอยู่กับไม่เชิงว่าเพื่อนนะเป็นน้องของน้องอีกทีงงไหมงง มา แต่ว่าเราปิดลำโพงไม่นะโอเค ตอนนี้นะเราก็ไปอ๋อแหลกเหลือเกินโอเคมาแล้ว เราจะไปลงที่ไหนอ่ะ เราคิดว่าเราจะลงที่เออ เคลาตันนะใช่อันนี้คือความคิดนะไปลงเคลาตันดีกว่าฮะเคลาตัน ชื่ออะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นนะ อืม เขาคาดการณ์ว่าจะไม่มีคน นะ โอ้มีแล้วหนึ่ง โอ้มีแล้วสอง โอ้ไปข้างหน้าละ เดี๋ยวนะยกเลิกมาก่อน
ดูแล้วหนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งพี่หนูเป็นหนูคนเดียว
นอกนั้นเราจะโอ้โห ใช่ทุกคนจะคิดว่ามันเสี่ยงตายมากใช่มันก็เสี่ยงตายเลย เป็น บี ไฟ เอ็กซ์ เหรออืมน่าสนใจ ที่เราว่ามีบ้านหลายหลังมาก เราก็จะลง บ้านอ่ะนี่นี่ นี่ลงนี่เลยเออ เกี่ยวคนละหลังเลยนะโว้ นะ โอ้ใช่ค้างมากใช่ค้างโอ้ก่อสามว่าเรื่องเกินก่อสามเลยเหรอ ไปที่นี่ดีดีดีไอ้น้องดีไอ้น้อง เดี๋ยวนะปึ๊บ ไม่มีของเอ้า โอ้ยจะเข้ามาทำไม มาลงไม่มีของ
เดี๋ยวห้องนี้น่าจะมีปะวะห้องนี้จะมีหรือเปล่า มีไหมไม่มีก็ไปบ้านไปบ้านโอเค อ่ะโอเคมา เขาบอกว่าเจอคาก็แปดได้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 เดี๋ยวไปเอา ราคาก็แปดนะว่าเอื้อเจ็บเขาบอกว่า วี เอ ใช้เป็นกระสุนกระสุนเจาะทะลวง
นี่นี่นี่โอ้ ไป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  ที่นี่ไม่มีคนนะก็ถือว่าโชคดี เอ เค สลับ ถึงแม้ เอ เค กระสุนจะน้อยกว่า อาร์คนะหรือ เอ ยู จี
เพื่อนหนูอยู่ปะเนี่ย
เออมาอันนี้เอ้ยนี่กล่องเหลืองกล่องเหลือง อู้ ไป อืม โอ้ยอย่า ตรงนี้อ่าตรงนี้มีกัญชงกัญชานะฮะ <laughs> เรียกกัญชาเลย เขาบอกว่าเจอโอ้หลายปืนยังวะ
ไม่หรอก
กระเป๋าสองอ่ะโดดวี ป่ะ เนี่ยเขาเจออาร์คฮะแต่ว่าเราเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้ฮะอืม ใช่ วี เฮ้ย วี เอ เอ็กซ์ อ๋อมีแล้วนี่หว่าเห็นในมือ ว้าว กระสุนยี่สิบเอ็ดนัดป่ะสิบแปดนี่หว่า
พี่แชมป์ยิงหนูนะรู้ไหม
วีอะไรอะไร
เออ เออนะคาก็แปดใช่ไหมเนี่ยจะคาคา เออาร์ อืม
โอ้มีคนชุบข้างหน้ามันจริงไหมเนี่ยชุบชุบจริงหรือปลอมน่าจะปลอมนะ มันจะโอเคน่าจะจริงแล้ว ไม่มีกระสุนลูกซองครับผมแล้วคุณจะเอาทำไมนะอืม ไม่มีกระสุนลูกซองแล้วเราจะเอาทำไมนะนั่นคือประเด็น แบบปึ๊บอืม วันนี้มาพร้อมกับตี้ของน้องนะฮะ ปึ๊บ พอดีว่าเขาชวนมานะเราก็เล่นความจริงเล่นไปแล้วสองตานะแต่ก็แพ้นะ นี่ก็ว่าอ่ะจะลองหน่อยว่าตานี้จะไหวหรือเปล่านะเอ๊ะ
ต้องไปเล่น
เฮ้ยกระสุนลูกซองปะเอ้ยกระสุนสไนด์อ้าวสวยดิ
ต้องไปเล่นกับเพื่อนหนูอีกคน
อืม
บอกเลยว่าที่หนึ่งไป
เดี๋ยวนะคาคามันอยู่ในนี้ป่ะวะคา คาเก้าแปดเมื่อกี้อะ คาอยู่ไหนวะเอ้ยนี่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 คาคาคา เอามาสลับกับ เอ เค เอ้ยไม่เอาสลับ วี เอ ส
วี เอส เอส มันเป็นปืนพีชปืนดีพี่ยังไม่เอา
สลับกับ เอ เค ก็ได้
เอ เค แรงแรงสูงสำหรับ
ไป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  เออ ไป ข้างหน้าน่าอะไรอ่ะอ๋อข้างหน้าน่าจะเป็นอ๋อกล่องน้ำเกาะสวยดิ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนอ่าอืม เล่นแบบชิวๆฮะอ่ากับระเบิด เอ็ม ศูนย์ สี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ วางไว้ตรงนี้ นี่นี่นี่ ปอกเก็บเสียงก็เอาเลยครับโอ้ เขาฆ่ากันด้วยสไนสไนบ้าเลยลูกซอง นี่ไม่ปอกเก็บเสียงอ่ะ แล้วก็สลับกันอีปอกเก็บเสียงนี่ ฟึบอ่ะนี่กระสุนสไนตัน เดี๋ยวนะนี่ก็ขานี่ก็ขา ไปเถอะฮะเราเราเรามุ่งไป หาวงดีกว่าอืม หวังว่าคลิปนี้จะไม่สั้นเกินไปนะหกนาทีแล้ว แบตก็เพิ่งชาร์จนะไม่ใช่ไม่เชิงว่าชาร์จแต่ชาร์จอยู่เลย อ๋อศูนย์กลางอยู่ที่พีคไม่อยากไปเลย ต้องฟังเสียงดีๆ กระเป๋าหนึ่งมีกระเป๋าสองแล้วอืม เขาบอกทุกอย่างนะอืมเขาเรียกว่าเป็นโอ้ Woodpecker เอาเอาเอา วี เอส เอส ดีกว่าเพราะ วี เอส เอส ยิงติดผิดไม่เชิงเออเรียกไงก็เรียกอะไป
อ๋อเล่นสองคน
เออแน่นอน เดี๋ยวนะ เราว่าเรารอเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเรารอน้องเออรอน้องเออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อืม อ่ะ
โอเคเข้าไปแล้วไม่รอก่อน โอเคเขาไปจอดตรงนู้นนะอ่ะ เราก็ลุยได้เลยฮะอืม โอ้โหฆ่ากันเดือดมาก แต่เรานี่ยังวิ่งเป็น เออจะเรียกว่าอะไรก็ไม่ดี อ่าเราจะขับรถนะ
เรียกว่าตัวเหี้ย
เฮ้ยเกิน เวียน ฟึบโอเค เขาบอกว่าเกม Free Fire มีเป็นเกมที่ไม่มีประตูเออมันก็จริงนี่หว่าบ้านมัน
มี เกม Free Fire มีประตู
ไหนโอ้พี่เห็นแต่บ้านพังๆนะฮะ
ไปดูในโซนเองไป จะรู้ไหม
พี่หมายถึงในหมวดทั่วไป โอ้ยเวกเตอร์สองกระบอกเอามาทำไมวะ เดี๋ยวได้หมวกสี่หมวกสี่เป็นไปไม่ได้แล้วเอาหมวกสามก็พออย่าหวังเยอะไป เอ้ยแอดตัมเบะอะไรเราโอ้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเดี๋ยวต้องปิดว่ะ ปิดปิดซะไอ้หนูปิดเออดี เงียบ โอเค
มันอะ
รำคาญเนี่ยมีแต่คนขอมาเป็นเพื่อน เป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่ดาราซะหน่อยอะโล อ๋อแหลก
แล้วเราก็มี
ตอนเวลาอัดคลิปกับ ตอนเล่นเกมแล้วคุยกับเพื่อนโอ้แหลก ไม่ใช่เพื่อนน้องแต่ เอ๊ะ ต้องใส่ต้องเราต้องถอดอ่าเราด้วยเราด้วยอ่ะไปไปไป
หาคนเจ้าไปเถอะ
โอเคถอดสายชาร์จออกแล้วเรามาโอ้แหลกแหลกแหลก อ่ะ รีบ <laughs> อ่ะตามมาแล้วกันนะ เนี่ยมีรถคันหนึ่ง แล้วก็มีของเต็มเลยฮะเดี๋ยวเขาก็ไปไหนไปดูกันเลย ตรงนี้ไป วี เอส เอ็ก ฮะ เราก็มาเก็บของก่อน โอ้แหลกเอ้ยอะไรอะ เอ โอ้ ตรงนี้มีของ โอ้ ปืนพกเหรอ ไม่ได้ เพราะเราว่าเราไม่มีกระสุนนะ ลิ้น โอ้ โอ้ย เอ็ม พี ไฟ เอ็กซ์ เหรอ โอ้อยากได้อ่ะ ยู เอ็ม พี โอ้เจอ เอ็ม พี ไฟ อะ คืออยากรู้ว่ามันบอกไงวะ เออ เอา เอา ออกไปแล้วหนึ่งครับผม ตอนนี้นะก็เหลือแค่เรากับน้องอีกหนึ่งคนนะ เออมันจะขึ้นไหวเหรอ เฮ้ยไหวเว้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่รถจะพังแล้วไม่นะ เกมนี้นะถึงว่าเราจะอยู่แค่สองคนก็เถอะ ฮะ แค่นี้มันจะทำอะไรข้าได้เหลือสองคน แต่แหลกมากเลยยี่สิบสองคนไม่ได้ฆ่าสักคนอะไรวะน่ะ วิ่ ขับรถแบบ ชนต้นไม้อือหือ เหมือนว่าเขาจะไปเก็บ airdrop ป่ะอ่า airdrop จริงด้วยฮะโอ้ โห airdrop เอาเอาไหม โอเคโอ้ ping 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 โอเคโอเค ตอนนี้ก็มีของอะอะไร เอ็ม เจ็ดเก้า ผู้เจ้าไปทำอะไรวะ เอ็ม เจ็ดเก้า เอ็ม เจ็ดเก้า เป็นปืนที่โคตรแรง อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห กับดักครับผม กูตายเลย ยิงยิงยิง จะเชื่อว่านายทำได้ เออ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 สวย เย้ย โอ้ยสองตัวทุกคน มันจะบอกในใจว่าคือ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ ดูสกาอีกแล้ว เจอสกาบ่อยมากช่วงนี้นะก็ระวังด้วยนะโควิด สิบเก้า ไม่เกี่ยวกัน มันติดสกาไม่ใช่โควิดฮัลโหล แต่ยอมรับว่าสกาเจอบ่อยมาก เจอจนแบบเออ นายแบบ นายเนี่ยมันเพื่อนซีฉันจริงๆนะ สกา ถึงเราจะไม่ค่อยใช้สกาแต่สกาเป็นปืนเสียงดังมากนะฮะเสียงดังมาก ซึ่งน่าจะเป็นเกมเกมสุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะเล่น ไม่จบแล้วล่ะ มันก็ไปละ ปึ๊บเพราะว่าเราจะไปเล่นสี่สี่จำดับนะ เกือบวันนี้ลงสองอันเลยไป นะเออโหแหลกมากทุกคนบอกเลย โคตรแหลก อ้าวเดมอนรอย่องมาจากไหนวะเนี่ย ได้คูปองบัตรเฉยเอียงวะ เอียงวะได้มาเฉย เนี่ยนี่ไม่ดีโอ้ โอ้เราเพิ่งสุ่มไปหมุนไปศูนย์อ่ะ สุ่มดีครับ คิดว่าเกลือไหม เกลือ ได้บัตรอะไรวะเนี่ย ได้บัตรอะไรวะเนี่ยเออช่างแต่นั่นนั้นเราเริ่มเลย <laughs> คิดแล้วมากกดเลยดีกว่าเออ เดี๋ยวนะลากไอ้นี่เอ้ยลงมาเออ เขาเรียกว่าเปลืองทรัพยากรเครื่องนะ โทรศัพท์ก็ก็ใช้ว่ามันจะอยู่ยงคงกระพันนะ และฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่น เอ็ม ห้าร้อยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะดูจากโอ้ my god นั่นไงมัน เอ้าเดี๋ยวนะ อยู่ล่างเหรอ กูเห็นแล้วตรงหน้าเลยเห็นแล้วตรงหน้ากูเลย มาดิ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  ติดคืออีกโอ้ขอบคุณครับกูไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน เพื่อนไหวไหมไหวไหม โอ้นั่นไง ไม่ไม่ทำเพื่อนกูทำเพื่อน โอ้โห เก็บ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 โอ้เพื่อนกูเละแน่นอนอืมทำอะไรเพื่อนกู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 โอ้ไม่โดนเลยอ๋อไม่ ไอ้หนูเอาไอ้หนูแตกแล้วเดี๋ยว ไอ้หนูไอ้หนูเอาเฮ้ยแตก เดี๋ยวเราช่วยก่อนช่วยก่อนเอ้ยช่วยก่อน เฮ้ย มึงใครเนี่ยเดี๋ยวมึงใครเนี่ย กูกูไม่ได้รับเชิญแตกไปไอ้หนู เอออ้าวเฮ้ยมันชุบ อือหือมาเป็นร้อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะแตกมัน เดี๋ยวกูจะชุบทันปะ ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน น่าจะแตกอะ โอ้โหมากันครับเฮ้ยได้หนึ่งได้หนึ่งเอือแล้วก็แตกโอ้โห โดนหมัดต่อยนะอืม <laughs> โอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆแต่ว่าไม่ทันละช่างมันเถอะ โอ้ พี เก้าสิบ เหรอ อ่ะขอแล้วกันนะถึงเราจะไม่มี skin ของ พี เก้าสิบ ก็ได้หรือเปล่าใช่ไม่มีโอเคงั้นเราเริ่มเลย เจเจเจ อ้าว โอ้โดดสามอ่ะโอ้โห โอ้ my god เออใช่เราไปซื้อตัวละครมาใหม่นะชื่อว่าแอนดรูนะ เพราะว่าเอามาเสริมเกราะนะแล้วก็จะปลุกพลังด้วยแต่ว่า quest ปลุกพลังกูทำเสร็จหมดแล้วนะ เฮ้ ทำเสร็จไปก่อนอัดคลิปนะ กะว่าจะมาทำให้ดูนะแต่ว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำให้ดูพรุ่งนี้นะ ไม่สิ เฮ้ยเพื่อนแตกเหรอเฮ้ย เอ็ม แปด โอ้โหมันยิงกันดุเดือดวะ แสดงว่ามันอยู่บนหลังคา โอ้ย เมื่อกี้กูเห็นละกูเห็นละโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เพื่อนก็โดนจากด้านหลังเหรอ กูจะซูมไว้ถ้ามันโผล่มากูยิงแค่นั้นแหละ โอ้โหเห็นเลยข้างล่างมีหนึ่งตัวเดี๋ยวชุบก่อน เดี๋ยวแล้วนะ เดี๋ยวนะหนู หนูอู้หนูหลายตัว โอ้ยแหลก โอ้หนูตรงนั้นอีกอะไรวะเนี่ย ประเด็นกูจะออกไงเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะ เพื่อนยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะแตกจะแตก
ไปต่อ
มาเหลืองตัวบนหลังคายิงมันมาเหลือหนึ่งตัวเออสวยไม่ต้องชุบฮะ เยี่ย บอกเลยว่าแหลกมาก โดยแบตเราเนื่องจากแบตเราน้อยนะบวกกับ จะพูดจะพูดให้มัน เฮ้ยไม่ดีกว่านะมา โอ้ย พีเก้าศูนย์ พีเออแหลก เสียดาย Free Fire มันไม่มี เอฟ พี เอส บอกนะฮะไม่งั้นกูรู้ไม่งั้นกูจะดู เอฟ พี เอส มันอยู่เท่าไหร่วะเนี่ยมันแหลกจังวะ นึกถึงโหมดหมาป่าเดียวดายฮะ อืม เดี๋ยวเราค่อยไปชวนเพื่อนเรามาเล่นนะ โอ้โหต่อหน้าตาเลย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นคือประเด็น นั่นคือประเด็นจากสมองขวาและสมองซ้ายนะโอ้
เอาทีมเต็มอ่ะ
เยสเค เยสเค เยสตาเคอ้าว
ไอจานตื้น
my fucking god
ถอย
ชาร์จเลยฉันไม่กลัวตายฉันไม่กลัวตายอ้าวตายเรียบร้อย
ไม่นะครับ
เก็บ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 นั่นยายมาชุบแล้ว เก็บมันเก็บมันเออสวย โอ้แหลกแหลกแหลกเออ พี เก้าศูนย์ แตกหมดตี้ครับผม พี เก้าศูนย์ สองกระบอกก็แต่ปะ เดี๋ยวเราทิ้ง พี เก้าศูนย์ ให้เพื่อนหนึ่งกระบอกแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราทิ้ง พี เก้าศูนย์ ให้เพื่อนก่อนนะเดี๋ยวนะ
เล่นด้วย
อ่ะทิ้งให้สองแม็กนะอ่ะใครอยากได้มาเอาเลยนะ แล้วก็เราจะซื้อเป็นลูกซองแทนนะฮะ เพราะ เอ ดับเบิลยู กูเล่นไม่เก่งนะ ก็ช่วงนี้ฝึก เอ ดับเบิลยู อยู่นะ อ่ะ เอออันนี้ไม่มีใครเอาเลยเหรอ เอาหน่อยก็ได้นะเอาโหเอาแต่กระสุนโอ้ <laughs> เอาแต่กระสุนนะดู ทำไมเพื่อนเราโหดจังวะ อุตส่าห์ทิ้งปืนให้มึงเอาแต่กระสุนไอ้สัตว์
อืม ไม่มีใครให้เล่นด้วยเล
โอ้ หัวเน้นๆ มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ
ย
มึงขึ้นมาสิมึงขึ้นมาสิ
ทีมก็เต็ม
ถ้ากูโดนสไนสอยตายนะกูจะด่า กูจะเกลียดตัวเองไปตลอดชีวิตเลย รู้ก็รู้ก็รู้อยู่ กูยืนยิงให้ดูก็ได้กูยืนยิงให้ดูก็ได้เอามาดิมาดิ
นายฉันขอเล่นด้วย
นี่ยืนยิงนะยืนยิงแบบ เหมือนเอ้ยมันเหลือคนเดียวอะโอ้ เอ็ม หนึ่งแปด โอ้แหลก อีกคนโอ้ยคนนึงก็จะสไนเหรอ ขอว่าจะใช้สไน มันจะเหลี่ยมอ่ะ อืม ถ้าตัดเหลี่ยม อืมไม่โดนอีก อ้าว โอ้เพื่อนนายนี่มัน very nice นะ เหมือนว่าจะชนะแล้วนะ แต่เวลาหมดกูก็อ่ะตาเดียวพอ คือไม่อยากให้คลิปมันยาว นะ แต่เพื่อท่านผู้ชมอีกตาก็ได้ครับผม
อืมแต่ว่าอันนี้เราจะทำแบบนะอืมทำแบบเลยโอเคไปไปดูว่าตายจะชนะหรือไม่ไปทำแบบนะ ทำแบบ อืม เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้โหเห็นไหม เดี๋ยวเอาระเบิด ดูก็รู้ว่ามันอยู่ข้างหลังโอ้ เอ ดับเบิลยู โอ้ย เหมือนมึงเนียนแต่ก็ไม่เนียน โอ้ระเบิดอีกไม่ได้ โอ้โหไอ้ ไอ้สัสเอ้ยดูดิเออทำคลิปอยู่ เล่นคนส้นตีนเลย ทำทำทำ ทำทำทำเออ นี่ เรามีปืนด้วย ก็เล่นสไนด์ คุยกับคนเล่นสไนด์ เฮ้ยมีคนเล่นสไนด์โอ้ my god ไม่โผล่มาเลยสัตว์กลัวเลยว่านัดจะตายอ่ะเลย อยู่อุ้ย โผล่มาแล้วกับพ่อมันตายเลย โผล่เลยโผล่เลยโผล่เลย อ่าส้นตีนนะส้นตีนนะส้นตีนเลย ฮันแน่ฮันแน่ว้าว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 
เอ้ย เอ้ย มาดี มาดี โอ้โห หัวแตกพันหนึ่งครับผม โอ้โห กูยอมเป้านิ่งเพื่อยิงมึงโดยเฉพาะไอ้เหี้ยแต่กูไปดีกว่า กูจะตาย เอาเอ้ยวงบีบเอ้ย อุ้ย กูวิ่งละ กูวิ่งละ เราต้องวิ่งชาร์จละ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันจะยิงเราอะ โอ้โห กู กูช่วยก็ได้ ไม่ตายอะนะ
ไม่ได้อ่านเล่าครับ
รู้เลยว่ามันมา รู้ ดูก็รู้ว่ามันมา เพื่อนพยายามจริง เราไม่มีปืนชาร์จนะ อ้าวแล้วกู ไม่มีปืนชาร์จ เอาแล้วกู อุ้ยเฮียกูไม่กล้าขึ้นไปเลย
ตีน้ำ ไอตี
เนี่ยมันก็ต้องลงมานอกนั้นเรา
กู
เพื่อนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วกู กูเอ้ยโดดแล้วกัน พ่อมึงตายไม่โดนพ่อมึงไม่โดน
เฮ้ยโอ้ยมาไม่ทันเลย โอ้ยไม่ทันโอ้โหไม่ควรเล่น snipe ทำไม ไม่ควรเล่น snipe ทำไม กูจะแพ้เลยเหรอไม่นะ โอ้ ห่วยกูจะแพ้แล้วล่ะ ห่วย ตอนนี้นะโอ้เพื่อนเรามาเต็มเลยนะฮะเต็มเลยมาเต็มเลยดิ เมื่อกี้ว่าเสร็จกู มันว่าไอวอดักเย็ดเก้มันฉลาดจังวะ โอ้ว้าวไปหนึ่งที ว้าวว้าวไปหนึ่งที ว้าวว้าวไปหนึ่งที ตูมตูมเลวินคีเอ้ย นี่ก็ไม่แค่นี้ทำอะไรกูได้ ไอสัตว์โดนไม่เข้า ไอสัตว์ไอ้โดนไม่เข้า มึงคิดว่าโอ้พ่อมึงตายสามตัว โอ้ยิงได้ โอ้โห โอ้โหมันอยู่สี่ตัว มันอยู่สี่ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันเอามันขังก็มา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 เออ โคตรมัน โอ้ลำโพงแตกโอ้ลำโพงแตก โคตรมันนะทุกคน ลำโพงไม่แบบโอเค คลิปนี้จะครึ่งชั่วโมงนะ ก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็กลัวไม่น่าได้อีกตาหนึ่งนะเพราะว่า ไม่ทันนั่นเองครับผม ก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้กันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเออ เดี๋ยว part หน้า ใช่รู้ว่าเป็นเกมแข่งรถแหละเออบอกทุกครั้งอยู่นะ โอ้ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคไปละบ๊ายบายสวัสดีครับอ่าแรกมาก่อน ไป